พี่เขายอมเต้นด้วย เรื่องเต้นนี่อันดับแรก ไม่เต้นเลย รูปเมื่อก่อนก็ลงแต่สีดำ พอเจอ santa ลงรูปหลากสี
มี เพิร์ธเพิร์ธมี step โชว์ให้ดูไหม เก่งไหมล่ะ ล่าสุดล่าสุด ได้ไหมล่ะ มีมีสักหน่อยไหมแบบว่าอยากเห็นนะ ปกติก็เต้นกับพี่จูไง
อ่าอันนี้จริงอันนี้จริง
เออ ไม่จบก่อน
อ่ะกำลังจะโยงไปไงพี่นิวใจเย็น
เราหยุดไว้ประมาณนี้เพราะว่าเนี่ยจบเรื่องแล้วเนี่ยเราหยุดหยุดประมาณนี้ก่อน
ทุกคนเขาได้เล่ามุมมอง character ต่างๆของเขาแล้ว
ครับ
นะคะให้เป็นฝั่งผู้กำกับบ้างมอง character ของแต่ละคนลองเล่าอีกสักทีหนึ่งว่าใครอย่างไรมี character อย่างไรโดดเด่นอย่างไรน่าติดตามอย่างไรบ้างค่ะพี่นิวค่ะ
เออ มันเล่าไปหมดแล้วแหละเอาจริง
อืม
คืออย่างของฟอสนะครับพี่พี่อาร์ก็จะเป็น feel แบบว่า สาย รักนะแต่ไม่แสดงออกกันอะ
อืม
เป็น feel แบบชอบแต่ไม่รู้จะจีบเขายังไงก็เลยเข้าหาแปลกๆอ่าก็จะประมาณนั้น
อืม จ้ะ เออพี่นิวเวลาเลือกตัวละครเลือก character ต่างๆ เลือกจากชีวิตจริงไหมทำไมมันเหมือนจริงเหลือเกิน อันนี้อยากถามเพราะว่าเมื่อกี้เด็กๆเล่าให้ฟังอ่ะคือมันเหมือนตัวจริงเขาเลยพี่นิวคิดไหมว่ามันเหมือนตัวจริง
เหมือนจริงตอนทำงานไปแล้วเออเหมือนเนาะแบบเล่นเป็นตัวเองเลยเข้าไปใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
จริง
เอออ่ะเมื่อกี้เป็นพี่อาร์ตไปบ้างแล้วมีใครอีก
อ่ะน้องอาร์มน้องอาร์ม
อ่าน้องอาร์ม
น้องอาร์มก็จะเป็นน้องที่แบบ ไร้เดียงสาเบาๆคือตามไม่ทันคือไม่รู้หรอกเขาจีบอะไรเงี้ยคือทำอะไรให้คือ ขอโทษนะครับโง่ไปเลยไม่รู้ คือไม่รู้ไปเลย
แต่ไม่รู้จริงๆ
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 ไม่ได้อ่อย
คือด้วยความที่เขาเข้าหาแบบแปลกๆไม่ก็จีบ
จ้ะ อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ชอบเราหรือว่าแกล้งเราแต่เราเราไม่ได้คิดว่าเขาชอบเราเขาชอบมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กอนุบาลนะครับเวลาชอบแบบชอบใครสักคนหนึ่งเอ้ยเราชอบไปแย่แย่แย่
เฮ้ยเขาคือแบบ
เข้าหาไม่เป็นนะเราวันหลังเข้าถูกต้อง
แล้วแล้วชอบปะล่ะ
ไม่บอกเลยว่า
แต่เมื่อกี้ spoil ไปแล้วนะหนึ่งดอก
กูไม่เคย spoil อะไร
เอาเราพูดกว้างๆไม่มีใครจับได้หรอกเรา spoil หรือไม่ spoil โยนให้นะคะทุกคนนะคะทุกคนเตรียมตัวพวกเราเป็นสายรหัสเดียวกันนะทุกคนนะ จ้า จ้านะคะพร้อมอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่อจิน้องชื่อกจิชอบบีอวัยวะชอบบีอวัยวะอ่ะน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร น้องชื่อ
อาร์คน้องชื่ออาร์คชอบ spark อวัยวะชอบ spark อวัยวะ
เปิดมาเลิศเปิดมาเลิศด้วย spark อวัยวะอ่ะน้อง
ชื่อ น้องชื่ออะไร
อ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะ
น้องชื่ออาร์มน้องชื่ออาร์มชอบอวัยวะ ตามตามตาม
แป๊บนึงก่อนนะฮะน้องชอบจามอวัยวะ หนูหนูว่าเขาจามด้วยอะไร
ฮัทใช่ครับ
ฮัทใช่ฮัทใช่ออกมาเป็นยังไงทำมือดิ นี่ นี่ต่อไปอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะ
น้องชื่ออะไร
อ่ะ
น้องชื่อโยธา น้องชื่อโยธา ชอบคว้าอวัยวะ
ได้ได้
หรือว่าคว้าแขนคว้าอวัยวะใดๆแบบนั้นน้องโยธาอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะ
น้องชื่ออะไร
อ่ะ
น้องชื่อกัน
เอ้ย
น้องชื่อกันชอบหั่นอวัยวะ
คือว่ามันมีอวัยวะอยู่เราหันอวัยวะเข้าหากันนั่นก็คือลูกตา อ่ะอ่ะดิฉันมองคุณสองคนอยู่นะ
ได้ครับตัวต่อไปนี่คาดหวังเลยครับบอกไปเป็นครูจัดเลยครับ
อ่ะน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
อ่ะ
น้องชื่อ
ไฟฟ้า
น้องชื่อ
ไฟฟ้าชอบอ้าอวัยวะ
เออคือว่าอาอาช็อตช็อต อาอาช็อตช็อตอ่า ตัวจี้มาแล้ว
พร้อมครับพร้อม
พร้อมนะ
เอาเลยครับ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมครับ
เฮ้ยน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
อ่ะ
น้องชื่อวาย
เฮ้ย
น้องชื่อวายชอบสายอวัยวะ ไม่ได้จ้ะไม่ได้จ้ะ
เออ
คิดอะไรก็บอก
slate
ไอ้มาร์คมันไม่ธรรมดาบอกแล้ว
ผมผม
slate มา
ทุกคนนะบอกแล้วว่ามาร์คไม่ธรรมดานะ
slate มา scene สอง take สาม cut หนึ่งพร้อมบุ๊ค slate
เราต้องเล่นใช่ไหมต้อง
ใช่
ต้องแล้ว
จ้ะคุณทำไปก่อนคุณโดน
อันนี้เป็นผู้กำกับเหรอครับ
ผมเองผมเอง
สาวสาวสาว
ผมเนี่ยผมเนี่ยพุ่มกับผมพุ่มกับ
ใครเป็นพี่กิฟต์ใครเป็นพี่กิฟต์
อย่างที่กูบอกผมเองผมเองเนี่ยแหละช่วงเวลามอมเมาเยาวชน
มามาสังคมมอมเมาเยาวชนมอมแมมมา
มาครับ rolling rolling
เอาเลยเอาเลย
สามสอง and action อะไรล่ะมึงอะ
พูดอย่างนี้เหรอ
อะไร มึงจะขึ้นรถมึงก็ขึ้นสิ
แล้วไม่กลัวน้ำหอมผมติดรถพี่เหรอ
อืม ก็ไม่ได้ฉีดมาเลย
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
เอาไว้เข้าแคบเข้าแคบเข้าแคบ
ครับก็สำหรับพี่ยุ หยอกหยอกหยอก
ต่อต่อต่อ
ก็ขอให้พี่ junior นะครับ มีความสุขมากๆคิดอะไรก็ขอให้สมหวัง ขอให้ดัง ๆ แล้วก็ขอให้แฟนคลับรักพี่ junior อย่างนี้ตลอดไปครับผม
จูมานิ้วได้ไปด้วย
เขาบอกให้จูมาร์คนะครับ ไม่ใช่มาร์คจูนนะครับจำได้อยู่
น้องเพิร์ดลูกน้องเพิร์ดอวยพร santa หน่อย
santa ใกล้เกิดแล้วครับ
เออเออเออ
ก็อ๋อยังไม่เกิดเหรอ อ่ะล่วงหน้าก็ ขอให้อยู่ อุ้ยเสียงดีเลยเหมือนกันนะ ก็ ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆนะจ๊ะ
เออเลิศเลิศซัมมี่ล่ะซัมมี่อวยพรพี่นิวหน่อย
หนูก็โดนด้วยเหรอคะ
โดนด้วยลูกโดนด้วย
อ่าขอให้พี่กิฟต์ น้องกิฟต์ น้องกิฟต์ กำกับซีรีส์หลาย ๆ เรื่อง เอาให้ไม่ต้องมีเวลาพัก ขอให้ผลิตผลงานดี ๆ มาให้แฟนๆเรื่อย ๆ นะคะ และอย่าลืมเรียกหนูไปใช้งานด้วย ตัวเล็กตัวน้อยได้หมด ค่ะ
บอสเอ็กซ์นะคะอวยพรซีรีส์เรื่องนี้หน่อย นี่แหละ นี่แหละ
ก็จริงๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่พี่ผูกพันกับมันมากๆตั้งแต่กับคนเขียนก็คือเจมิเรนนะครับ แล้วก็เฝ้ารอที่จะเห็นสายรหัสเทวดาเนี่ยมาเป็นภาพ แล้วก็วันนี้ดีใจที่ได้เห็นทั้ง หก คนเนี่ยมาเป็น ทั้ง หก ตัวละครได้เหมือนที่ตัวเอง เคยคิดว่าถ้ามีโอกาสทำเองก็จะเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้คืออโลนิวก็สามารถทำให้มัน เป็นยิ่งกว่าที่คาดคิดไว้ครับก็ขอให้ความตั้งใจของทุกคนเนี่ยมันนำไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ทุกคนตั้งใจและคาดหวังไว้ครับ
นี่แหละและมันสำเร็จแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับ หก ตัวละครขึ้นบนจอเงิน